สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tarot Today by อาจารย์เจนนี่ค่ะ วันนี้อาจารย์จะมาดูดวงความรัก ให้กับชาวราศีมังกร ลัคนามังกร ประจำเดือนธันวาคม 2567 ชาวราศีมังกรก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 ธันวาคมถึง 19 มกราคม สามารถรับชมคลิปนี้ได้ การอ่านไพ่ของอาจารย์ เป็นการอ่านแบบ general นะคะ เป็นการอ่านแบบทั่วไป ดังนั้นมันอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะ นะ เพราะว่ามันเป็นการดูแบบโดยรวมนะคะ ก็คือพลังงานของคนที่เกิดราศีมังกรเนี่ยนะ มีเยอะแยะมากมายในประเทศไทยนะหรือพูดง่ายๆคือทั่วโลกเลยนะคะ เพราะว่าคนที่มาดูไพ่ของอาจารย์เนี่ย ดูคลิปอาจารย์เนี่ยนะคะ ก็ไม่ใช่มีแค่คนในประเทศไทยนะคะ มีทั้งต่างประเทศอเมริกาอังกฤษอะไรเงี้ย มีทุกประเทศเลยนะคะ เพราะว่าอาจารย์ก็มีลูกดวงนะคะ หรือ FC เนี่ยแหละนะคะ จากหลายประเทศเลยค่ะ ที่มาดูดวงด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่พลังงานเนี่ยนะ มันโดยรวมอะนะ ดังนั้นมันก็อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้เนาะนะ เพราะว่ามันไม่ได้เป็นการดูแบบส่วนตัว อันนี้ต้องอธิบายนิดนึงนะคะ เพราะว่าเชื่อมั่นนะคะ ว่าบางท่านเข้ามารับชมเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ตรงกับท่านหรอกนะคะ นะ เพราะมันขึ้นอยู่กับว่าณเวลานั้นตอนนั้นเนี่ยพลังงานของเรามาจับบนหน้าไพ่หรือเปล่า ซึ่งแน่นอนนะคะบางคนก็อาจจะไม่ได้มาจับบนหน้าไพ่อาจารย์นะพลังงานนะแต่พลังงานบังเอิญพลังงานบางท่านนะคะ อาจจะมาจับบนหน้าไพ่ได้นะคะ ยิ่งถ้าใครมีความเชื่อนะคะ เช่น ถ้าเราเชื่อนะคะว่าไพ่เนี่ยแม่น ถ้าเราเชื่อว่าไพ่เนี่ยตรงกับตัวเรา พลังงานมันจะดึงดูดนะคะทำให้สิ่งที่อาจารย์พูดไป สิ่งที่อาจารย์อ่านไป มันตรงกับตัวเราซะอย่างนั้นนะ มันก็เป็นแบบนั้นจริงๆนะคะ เอาละ เรามาเริ่มดูกันเลยดีกว่าเนาะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา อุ้ย ขอโทษนะคะ ขอสับไพ่ก่อนนะคะ อาจารย์ก็พยายามจะ อัดคลิปให้เร็วที่สุดนะคะ นะทุกท่านก็จะได้รับชมกัน นะ เพราะจริงๆก็หลายท่านก็รออาจารย์มานานแล้วนะคะ โอเคเรามาอธิษฐานพร้อมกันนะคะ ขอพลังจักรวาลได้โปรดช่วยดึงพลังงานของชาวราศีมังกร ลัคนามังกร มายังไพ่ของอาจารย์เจนนี่ด้วยค่ะ ขอดูสถานการณ์ความรักดวงความรักของชาวราศีมังกรลัคนามังกร ประจำเดือนธันวาคม 2567 ขอไพ่10ใบค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะเป็น Hierophant นะคะ The Lover สี่ถ้วย The Sun Strength แปดไม้ 9เหรียญ 5ดาบ 1เหรียญ และเป็นไพ่ High Priestess นะคะ ไพ่ของชาวราศีมังกรดูมีสีสันมากนะคะ ดูมีสีสันมาก แล้วก็ดูแตกต่างจากชาวพิจิก แล้วก็ชาวธนู นะคะ แต่ก็ มีความรู้สึกถึงความ นิ่งๆเหมือนกันนะคะ อ่ะ เรามาดูตัวตนก่อนนะคะ เป็นไพ่ Hierophant ไพ่ The Sun มาขยายนะคะ เป็น Strength นะคะ มาขยายอีกหนึ่งใบนะคะ ใบสรุปเป็นไพ่ High Priestess นะคะ ทำไมอาจารย์มีความรู้สึกว่าช่วงเวลานี้ชาวมังกรดูจะ เหมือนเก็บเนื้อเก็บตัว นะคะ เหมือนกับ กำลังใช้สมาธินะคะ อย่างนั้นไหม นะเพราะ Hierophant เนี่ยเหมือนกับว่าคุณกำลัง อยู่กับตัวเองนะคะ แล้วก็ ดูเหมือนกับว่า อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณ เขาเรียกว่า ไปหาทางธรรมไหมนะ คือแบบประมาณว่า ไม่อยากจะสนใจโลกเท่าไหร่ นะคะ คือเหมือนประมาณว่าอยู่กับตัวเองนะคะ แล้วก็นิ่งเฉย วางเฉย คล้ายๆเหมือนกับปล่อยวางด้วยนะคะ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยมันมี The Sun ข้างๆเนาะ The Sun มันบ่งบอกว่า ตัวคุณเองเนี่ยนะอาจจะมีอะไรใหม่ๆเข้ามาให้คุณทำก็ได้นะ คุณอาจจะมีอะไรใหม่ๆ เช่น งานใหม่ๆ อะไรใหม่ๆนะคะ หรือคุณอาจจะกำลังอยากจะเริ่มต้นใหม่ นะคะ กับใครบางคน อันนี้ก็เป็นไปได้ แต่ว่ามันติดอยู่ตรงที่ว่ามันเป็น Strength น่ะ คืออาจจะอยากจะเริ่มต้นใหม่ แต่ว่าเป็น Strength นั่นหมายความว่า ยังคงติดอยู่กับคนเดิมๆนะคะ เพราะว่าจริงๆ Hierophant มันเหมือนกับว่าเป็นช่วงเวลาที่ อยู่กับตัวเอง เป็นช่วงเวลาที่ไม่สนใคร เป็นช่วงเวลาที่ คุณกำลังใช้ความคิด และก็อยู่กับตัวเองนะ เหมือนกับคนจำศีลนะคะ แต่ว่ามันก็มีภาพไพ่ของความรู้สึกที่ว่าอยากจะเริ่มต้นใหม่ อยากทำอะไรใหม่ๆนะ หรือมันอาจจะบ่งบอกได้ด้วยว่า อาจจะอยากคบใครใหม่ๆนะคะ แต่ว่ามันเป็น Strength มันยังมีความรู้สึกว่ามันยังไม่สามารถนะคะ เพราะว่ามันยังติดอยู่กับคนเดิมๆนะ ความคิดเนี่ยเป็น The Lovers นะคะ มีไพ่8ไม้และก็เป็นไพ่9เหรียญนะคะ The Lovers นะคะ ก็บ่งบอกว่า คุณก็ยังคงคิดถึงคนคนนั้น คนที่ เป็นคนรักของคุณนั่นแหละนะคะหรือเป็นคนที่คุณรักอะนะคะ The Lover คุณก็อาจจะมองว่า คุณกับเขาอะเป็นพรหมลิขิต นะคะที่ ได้มาเจอกัน นะคะ The Lover อาจจะมองเป็นแบบนั้นแต่ในขณะเดียวกัน คุณกับเขาอาจจะมีเรื่องของมือที่3นะคะเข้ามาเกี่ยวข้อง ได้ด้วยนะคะเพราะว่าไพ่ที่อาจารย์เห็นใบสุดท้ายมันเป็นไพ่ High Priestess High Priestess มันเหมือนกับเป็นไพ่ที่มีความสงสัย นะคะ คุณอาจจะกำลังสงสัยว่าเขามีคนอื่นไหม หรือถ้ามันไม่ได้มีเรื่องคนอื่นมันก็อาจจะหมายถึงว่ามีคนที่3หรือบุคคลที่3ที่เข้ามาในความสัมพันธ์ ซึ่งไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นกิ๊กนะคะอาจจะเป็น พ่อแม่พี่น้องเพื่อนหรืออะไรก็ได้นะคะที่มาทำให้ความสัมพันธ์ของคุณมีปัญหาอันนี้ก็เป็นไปได้นะคะ แต่อาจารย์มองว่า จากที่ดูตรงนี้มันเหมือนกับว่า มันมีการที่อยากสื่อสารนะเพราะมันมีไพ่8ไม้มาด้วยนะคะ มันมีการอยากสื่อสารมันมีการอยากส่งสารนะคะ ในขณะเดียวกันมีไพ่9เหรียญนะบ่งบอกถึงความที่ มันมีความคิดนะความคิดที่ว่า อยู่คนเดียวก็ได้อย่างเงี้ยนะเป็นความคิดที่แบบว่า ถ้าเกิดความรักมันไม่โอเค ฉันก็อยู่คนเดียวได้แบบนั้น นะหรือ9เหรียญเนี่ยคุณอาจจะมองว่า คือมันมองได้สองแง่เนาะมันอาจจะมองที่ตัวคุณเองว่าตัวคุณอาจจะรู้สึกว่า เราไม่จำเป็นต้อง ไปสนไปแคร์ใครมากนะเอาตัวเราเป็นหลักคือรักตัวเอง ประมาณนั้นนะคะหรือ อาจจะมองได้อีกแง่หนึ่งว่าคุณอาจจะมองว่าคนรักของคุณน่ะค่อนข้างที่จะแบบ รักตัวเองนะคะค่อนข้างที่จะไม่สนไม่แคร์ค่อนข้างที่จะแบบว่า ไม่สนใจคุณเท่าไหร่ก็ได้อย่างนั้นก็ได้นะคะ คราวนี้มาดู ความรู้สึกลึกๆในใจของคุณนะคะ เป็นไพ่สี่ถ้วยนะคะ5ดาบแล้วก็เป็นไพ่1เหรียญนะคะสี่ถ้วยอะนะลึกๆในใจจริงๆชาวมังกรก็อาจจะรู้สึกเบื่อๆเซ็งๆนะคะรู้สึกเหมือนมันไม่ได้ดั่งใจ นะคะ บางครั้งบางทีอย่างที่บอกเนาะ คุณเบื่อแล้วคุณก็ไม่อยากจะคุยกับใครทั้งสิ้นเพราะตัวตนของคุณเป็น Hierophant ด้วยนะคะแล้วก็ลึกๆมันเป็นสี่ถ้วยมันหมายถึงว่าคุณอาจจะอยู่ในช่วงเวลาที่เบื่อหน่าย นะคะจนคุณแบบเหมือนอยากอยู่กับตัวเองนะไม่อยากจะพูดอยากจะคุยกับใครแต่ว่าในความคิดมันก็ยังมีความรู้สึกที่ยังอยากสื่อสารอยู่นะคะ 5 ดาบนะคะ ก็คือ คุณกับเขาอาจจะทะเลาะกันก็ได้นะอาจารย์มองว่าอย่างนั้นนะคุณกับคนรักอาจจะทะเลาะกันอาจจะขัดแย้งกันนะมันก็เลยทำให้คุณรู้สึกเบื่อเบื่อเซ็งๆแต่ว่าในขณะเดียวกัน1เหรียญนะมันก็ยังอยากพูดอยากคุยอยากสื่อสารยังเห็นความสำคัญของเขาอยู่นะคะยังอยากเริ่มต้นใหม่อยู่ นะคะ ใบสุดท้ายเป็น High Priestess นะคะซึ่งบ่งบอกว่า คุณอาจจะมีความรู้สึกว่าเขาอะ ลึกลับซับซ้อน มีเรื่องปิดบังคุณ นะหรือตัวคุณเองนั่นแหละนะคะที่มีเรื่องปิดบังเขาก็เป็นได้ด้วยนะคะ หรือในช่วงเวลานี้อาจารย์มองว่าชาวมังกรเหมือน อยากจำศีลจริงๆนะความรู้สึกอาจารย์คือเหมือนกับอยากอยู่คนเดียวนะเหมือนไม่อยากยุ่งกับใครไม่อยากคุยกับใครมันเป็นอารมณ์เบื่อเบื่อหน่ายๆนะคะแต่มันก็มีอารมณ์ที่อยากจะแบบเริ่มต้นใหม่กับใครด้วยนะ ความรู้สึกมันเป็นแบบนั้นจริงๆนะ แต่ในขณะเดียวกันอย่างที่บอกเนาะความรู้สึกของคุณเนี่ย มันมีทั้งสองแบบอะคือเป็นความรู้สึกที่ก็อยากเริ่มต้นกับคนอื่นด้วย อยากเริ่มทำอะไรใหม่ๆแต่ในขณะเดียวกันคุณก็ยังติดกับเรื่องเดิมๆนะก็หมายความว่า ถ้าคุณคิดอยากจะมีใครใหม่ คุณก็ มีไม่ได้นะคะ เพราะคุณยังยึดติดอยู่กับคนเดิมนะ ต้องขอประทานอภัยด้วยนะเมื่อกี้พูดอาจจะติดติดขัดขัดนิดนึงนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะอาจารย์ว่าเป็นแบบนั้นเนาะ คราวนี้เรามาดูว่า คนรักของชาวมังกรเนี่ยคิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวมังกรเนาะ ต้องขออภัยด้วยนะคะเมื่อกี้มันลิ้นพันกันไปนิดหนึ่งนะคะ คนรักของชาวราศีมังกร ลัคนามังกรคิดและรู้สึกอย่างไรต่อชาวมังกรคะ ขอไพ่5ใบ The Empress นะคะ7ดาบ Temperance หนึ่งดาบ และเป็น Hangman อาจารย์มองว่าความรู้สึกเขากับคุณไม่ต่างกันเลย นะคะ ไม่ค่อยต่างกัน นะคะ คือเขาเนี่ย นะเป็น Empress เนี่ยก็คืออยู่ในช่วงเวลาที่เขาเองก็นิ่งเช่นเดียวกันเห็นไหมคะนะคะ และเขาก็มองว่าตัวเขาเองก็มีคุณค่า นะ เจ็ดดาบคือเขาก็ มีความระแวงสงสัยเหมือนกันกับคุณนะ Temperance เนี่ยเขาพยายามที่จะปล่อยวาง นะพยายามที่จะไม่คิดนู่นนี่นั่นนะหนึ่งดาบเนี่ยพยายามจริงๆหนึ่งดาบก็ต้องบอกว่าเขาก็อยากสื่อสารเนาะ นะอยากสื่อสารอยากเริ่มต้นใหม่ นะ อยากจะหรืออีกทีนึงหนึ่งดาบที่อาจจะอยากเคลียร์ด้วยนะคืออยากจะชัดเจนว่า มันอะไรยังไงแต่ว่าสุดท้ายมันเป็น Hangman นะพอเป็น Hangman ปุ๊บคือเขารู้สึก ไปต่อไม่ได้นะไม่รู้จะทำยังไงก็คือมันก็เลยได้แต่หยุดนิ่งนะคะเขาก็เลย ไม่พูดไม่คุยไม่อะไรซะอย่างนั้น นะคะ คืออาจารย์มองว่าชาวมังกรกับคนรักเนี่ยน่าจะมีปัญหาขัดแย้งกันทะเลาะกันเนาะแล้วก็เลยกลายเป็นไม่คุยกันแล้วก็ต่างคนต่างมีความสงสัยซึ่งกันและกันอะ คราวนี้มาดูชาวมังกรคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนรักนะคะ5ใบ8ไม้4ไม้ ราชินีถ้วยนะคะ3เหรียญและเป็นไพ่ราชินีไม้ ชาวมังกรมีความรู้สึก ว่า อยากพูดอยากคุยเหมือนกันนะคะอยากสื่อสารไปนะคะ แต่ก็ คือชาวมังกรมีความรู้สึกว่าคนรักของตัวเองเนี่ยน่าจะ กำลังงอนกำลังแบบ น้อยอกน้อยใจตัวเองอยู่นะคะ จริงๆแล้วก็คือชาวมังกรเองก็อยากปรับความเข้าใจเนาะนะอยากคุยอยากสื่อสารแต่ว่า คือสุดท้ายอาจารย์มองว่ามันมีทิฐิมันมีอีโก้ นะคะ เพราะว่าคุณเองก็คิดว่าคนรักไม่สนใจคุณ นะ ตัวคุณเองก็เลยมีความรู้สึกว่าเขาไม่สนใจคุณก็อยู่นิ่งๆเช่นเดียวกันประมาณนั้นนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยก็อยากคุย อยากปรับความเข้าใจอยากพูดอยากสื่อสารอยู่นะคะ อ่ะ แล้วมาดูสิคะว่า 1-3 เดือนข้างหน้าเนี่ยชาวมังกรกับคนรักจะได้ พูดได้คุยได้ปรับความเข้าใจได้คืนดีกันไหมนะคะ ถ้ากรณีที่พวกคุณเนี่ย ไม่ได้คุยกันนะคะ แล้วก็เงียบนิ่งกันไปเนี่ยนะคะดูซิว่า จะได้กลับมา คุยกันไหม สถานการณ์จะเป็นอย่างไร สองดาบนะคะ สามดาบ สองไม้ อัศวินถือเหรียญและเป็นไพ่เด็กถือถ้วย โอเคนะคะอ่ะมาดูนะ จริงๆแล้วเนี่ยต้องเราเห็นและชัดเจนเลยนะคะว่าไพ่สองดาบ มันเป็นความรู้สึกที่ อึดอัด นะคะในความสัมพันธ์เนี้ย คุณรู้สึกอึดอัดคุณรู้สึกเสียอกเสียใจนะสามดาบ มันโดนทำร้ายอะนะมันเหมือนโดนทำร้ายนะเหมือนหัวใจมันโดนทำร้ายนั่นเองนะคะ ก็รู้สึกเสียใจอะรู้สึก เขาเรียกยังไงอะ คือมันรู้สึกเสียอกเสียใจ อาจจะด้วยคำพูดนะคะ เพราะว่าสามดาบบางทีเนี่ยพอคุณทะเลาะกันเถียงกัน นะคะ แล้วความรู้สึกของสามดาบมันคือการที่เสียใจกับคำพูดของคนรัก นะมันทิ่มแทงใจประมาณนั้นนะคะ และสองไม้นะสองไม้ก็เหมือนกับการที่ พวกคุณมีการรอคอยนะคะมีการวางแผนมีการคิด นะทบทวนนะในเรื่องราวผ่านๆมาและสุดท้ายมันจะมีคนใดคนหนึ่ง ไปง้อ นะ หรือพูดง่ายๆต่างคนต่างง้อ นะเพราะว่าอาจารย์เห็นไพ่ อัศวินถือเหรียญและเด็กถือถ้วยเห็นไหมคะต่างคนต่างยื่นอะไรให้กันเห็นไหม ถ้าคุณดูภาพไพ่นะคุณจะเห็นว่า อัศวินถือเหรียญ มันก็เหมือนกันไปยื่น นะคะ เด็กถือถ้วยก็ยื่นเหมือนกันนะคะต่างคนต่างยื่นแล้วก็มองหากันด้วยเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นอาจารย์มองว่า คุณอาจจะง้อกันและกันนะพูดง่ายๆคือต่างคนต่างง้อนั่นเองนะเป็นไปได้นะ จะเป็นลักษณะแบบนั้นนะคะ อ่ะ คราวนี้เรามาดูนะคะว่า เพราะว่าพวกคุณตัดกันไม่ได้หรอกนะ มันมีความรักความผูกพันอยู่ตรงนั้นนะ เรามาดูนะคะว่าไพ่จะแนะนำอะไร ให้กับชาวมังกรนะคะ ขอไพ่ให้คำแนะนำกับชาวราศีมังกร3ใบนะคะ ชาวมังกรและคนรักควรจะทำเช่นไรเพื่อให้ความสัมพันธ์นี้ดีขึ้น แต่ว่าอาจารย์มองเห็นแล้วแหละว่าพวกคุณคงจะง้อกัน เดี๋ยวมันก็จะดีเองเนาะ โอเค2ใบ3ใบนะไพ่นี้มันค่อนข้างติดนะคะมันจะคลี่ยากนิดนึงนะคะ ไพ่2เหรียญนะคะ7เหรียญและก็เป็นไพ่ เด็กถือเหรียญนะ ไพ่บอกว่า2เหรียญ มันก็คือการประคับประคองนั่นเอง นะคะ ไพ่ก็บอกให้ประคับประคองความรักกันไปนะคะ7เหรียญก็คือให้คิดให้ทบทวนให้ดี นะความรักที่คุณมีต่อกันเนี่ย ความรักที่คุณคบกันมาเนิ่นนานเนี่ย มันคุ้มค่าต่อการลงทุนใช่ไหม ถ้ามันใช่คุณก็ควรที่จะ เก็บรักษามันไว้นะคะแล้วก็ให้เห็นความสำคัญของมันหรือให้เห็นคุณค่าของมันนะคะเปรียบเสมือนเด็กคนนี้ที่ถือเหรียญเห็นไหมคะ เด็กเขาถือเหรียญเนี่ยเพราะอะไรเขาเห็นคุณค่าของมัน นะเพราะฉะนั้น ถ้าคุณอยากให้ความรักของคุณ นะมันยังคงไปต่อได้ นะ ก็ให้ประคับประคองนะคะความรักความสัมพันธ์นะแล้วก็คิดให้ดีคิดทบทวนให้ดี นะว่าเราควรจะต้องทำยังไง นะคะ แล้วก็ ให้มองความรักของเรานั้นมันเป็นสิ่งที่มีคุณค่านะคะกว่ามันจะได้มา กว่ามันจะได้มา กว่าที่เราจะรักกันนั่นเอง นะคะคุณต้องคิดถึงข้อนี้ นะกว่าจะรักกันมันยากแค่ไหน แต่ถ้าเกิดคุณเลิกรักกันมันง่ายนิดเดียวนะคะ วันนี้บอกเลิกกันก็จบใช่ไหม แต่ว่ากว่าจะรักกันนะใช้เวลาถูกไหมเราต้องเรียนรู้กัน นะต้องผ่านวันเวลาไปด้วยกัน นะคะดังนั้น ก็ขอให้คุณประคับประคองความรักของคุณไปถ้ามันยังไม่อะไร จนเหลือบ่ากว่าแรงนะคะหรือมันไม่ไหวจริงๆก็ให้ ประคับประคองไปนะคะ ยกเว้นว่าคุณรู้สึกว่ามันไม่ไหวแล้วอย่างนั้นนะมันไปต่อไม่ได้จริงๆอันนั้นก็ต้องเซกู๊ดบายนะอันนั้นอาจารย์ก็จะต้อง บอกว่าอ่ะให้รักกลับมารักตัวเองแล้วก็ ต่างคนต่างเดินนะคะเพื่อ เราจะได้ไม่เสียเวลา นะ กับชีวิตของเราเนี่ยมันมีเวลาที่ต้องเดินไปเรื่อยๆนะคะดังนั้นเนี่ย คุณก็ไม่ควรจะต้องเสียเวลากับอะไรนานๆนะคะแต่ถ้ามันยังไปได้ไปต่อ ยังไหวอยู่นะก็ให้ทำให้เต็มที่ประคับประคองให้เต็มที่แล้วก็ พากันไปให้ถึงเส้นชัยนะคะอันนี้นะอาจารย์ก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยพยายามใช้ เหตุและผลนะใช้เหตุและผลใช้ความรักความเมตตานะคะ แล้วก็ ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะคะที่มีต่อกันความรักเนี่ย โดยเฉพาะความรักอะนะคะมันจะทำให้พวกคุณเนี่ยเดินหน้า นะไปข้างหน้าได้นะคะโอเคอาจารย์ก็ขอเป็นกำลังใจ ให้กับชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ ขอให้ความรักของพวกคุณ ขอให้ความรักของพวกคุณนั้นประสบความสำเร็จนะคะเดินหน้าไปด้วยกันได้ นะคะ โดยไม่มีอุปสรรคใดๆนะคะก็ขอให้ กลับมาคืนดีกันนะคะถ้าในกรณีที่คุณ มีปัญหากันอยู่นะคะแต่ถ้าเกิดความรักของคุณดีอยู่แล้วก็ขอให้ ยิ่งดีขึ้นไปนะคะโอเควันนี้ก็คงจะประมาณเท่านี้นะคะถ้าอาจารย์พูดผิดถ้าอาจารย์พูด ติดขัดยังไงนะต้องขอประทานอภัยจริงๆนะคะวันนี้ นะ รู้สึกว่าเสียงเริ่มจะไม่มีแล้วนะคะโอเค ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะและก็ อย่าลืมติดตามอาจารย์ในคลิปต่อๆไปนะคะใครที่อยากดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์ รบกวนแอด Line ID ใต้คลิปนะคะหรือโทรเข้ามาจองคิวได้เลยนะคะโอเคสำหรับวันนี้ อาจารย์ก็คงจะต้องขอลาไปก่อนแล้วเราพบกันใหม่ ในคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ